ตอนดึกเราจะเล่น
เนี่ยพี่กอบมาแล้วนะมาดิมาพูดดิมาคุยดิ
มาคุยดีมาคุยดี
ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรใครมีเรื่อง
ถึงไหนแล้วมาไม่ทัน
เรื่องก็ไป
เอาว่ามาเลยเอาใครพูดไอ้หมูไอ้ชักหรือ
เอาเรื่องของผมก็ได้วันนั้นอ่ะ
ใครที่มีเรื่องกับมันก็ไปสภาที่
วันที่พี่บ๊อบมาคุยอ่ะ
เรื่องนั้นพี่จำได้ครับมีเรื่องอื่นไหมหรือมีเรื่องต่อเรื่องเดิม
ของผมด้วยครับพี่กอบ
พูดไปเลย
พูดมา
ของผมเขาไล่เคสเวรอยู่ใช่ไหมแล้วผมยืนตรงสายไฟอยู่ ผมลงมาแล้วนะเขาก็มายิงผมอ่ะแล้ว
ไม่พี่กอบ
ให้เล่าก่อนให้เล่า
ผมเจอวิธีแก้แล้วผมส่งไปนะ
ขี่ไปเลย
เอาง่ายๆพี่ก็คือโดนลูกหลงแล้วไม่พอใจเอาแค่นั้น เนี่ยมีสองเรื่อง
คือไงคนพี่จกสายไฟอยู่แล้วมึงลงมาจกเขายิงคาชุดเลยนะ
ใช่ครับ
มึงลงมาจกสายไฟโดยที่แบบ
ขี่แลมโบนะครับแลมโบประมูล LK
มีเคสอุ้มตรงนั้นพี่
เป็นหนึ่งดิ
ผมยืนเลย
เป็นหนึ่งดิเป็นหนึ่งว่าเอาใหม่ช้าเป็นโคบี้มึงยืนจกสายไฟอยู่
ใช่
แล้วเขาขับมาก็ไปยิงมึงเลยนะ
ใช่
โอเคอ่ะอาดามตามมึงแล้ว
คือน้องผมมันไล่เคสกันอยู่พี่ตรงนั้นผมก็อยู่เหมือนกันก็คือเคสมันอยู่ตรงสายไฟอะพี่เข้าใจไหมพี่ครับมันก็ต้องโดนได้อยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อลูกหลง
ใช่มันไม่ใช่ว่าตรงนั้นไม่มีแบบว่าไม่มีอะไรแล้วอยู่ดีไปกดยิงอะ
อ๋อคือตรงที่มันจกสายไฟอยู่คือวงนัว
ใช่เคสอยู่ใช่ตรงเคสอยู่พี่
แล้วพี่ถามก่อนว่าไอ้เคสนั้นอ่ะมันขับไปหาไอ้โคบี้เองหรือโคบี้มันไปจกตอนที่เขากำลังไล่อยู่ตรงนั้น
ตั้งนานแล้วครับเขามาขับมา
เคสมันก็ขับไปหาพี่เพราะว่า
โอเค get แล้ว ทีนี้จะเคลียร์เรื่องไหนก่อน
รวบเลยได้ไหมพี่ครับ
เรื่องสองซื้อได้จริงเหรอพี่
ไม่เดี๋ยวก็ไม่ได้ถามว่าจะเคลียร์เรื่องไหนก่อนเดี๋ยวพี่จะคุยไงเอาเคลียร์เรื่อง รวบสองเรื่องอะรวบอยู่แล้วคุยสองเรื่องอยู่แล้วเอาเคลียร์เรื่อง
เอาโอเคว่ามาเลยแล้วครับ
งั้นก็เรื่องที่สภารอบที่แล้วที่มายื่นไว้ก็ยังไงครับ ไป100 ใบไป
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ตัดต่างมา50อีกเรื่องนึงก็อีก50ก็ได้เป็น100 ใบพี่ครับ
อ่ะอีกเรื่องนึงอ่ะอีกเรื่องนึง
เรื่องแรกซื้อได้เหรอพี่ครับ
เรื่องแรกมึงไปพูดเขาเองนะ
อันนี้ผมถามไงถ้าเกิดได้ก็ได้ไงพี่
ได้ดิไอ้เหี้ยมึงพูดเขาเองอ่ะ
แล้วก็ตามมาเลยพี่ก็เล่น50 ใบให้
อีกเรื่องหนึ่งก่อนมีอีกเรื่องหนึ่ง
เอาเรื่องเอาเรื่องอะไร
พูดไปเลย
ไม่ก็เมื่อกี้ไงที่พี่บอกอีก50อ่ะ
อ๋อก็นั่นแหละครับลูกหลง
เรื่องลูกหลงเนี่ยพี่มองอย่างนี้ว่ามันเป็นเหตุไล่เคสใช่ป่ะทีเนี้ยสถานการณ์ตรงนั้นอ่ะพี่ไม่มันคือที่พี่ถามละเอียดคือโคบี้จบอยู่แล้วทีนี้เคสอ่ะมันไล่กันไปเว้ยแล้วตรงเนี้ยตรงนั้นอ่ะพี่ไม่รู้ไม่กี่คันนะแต่ถามว่ามีโอกาสที่กระสุนกระเด็นไปโดนสักเม็ดสองเม็ดไหมมันก็ต้องมีป่ะเม็ดหนึ่งอาจจะมีป่ะเพราะมันไล่เคสอยู่อ่ะอันนี้มุมพี่นะ
มันไม่ได้ยิงเยอะพี่มันยิงโดนเม็ดเดียวมันก็
ก็ต้องระวังหรือเปล่าเพราะว่าน้องผมมัน
ไม่มันก็อุ้มมันอยู่หรือเปล่า
ลูกหลงก็ถูกพี่
น้องผมลงตั้งนานแล้วนะ
โดนแล้วก็โดนลูกหลงแต่ไม่พอใจไง
ก็ไปโทษเวทเลยครับมันอยู่ตรงนั้น
ฮะแต่คุณยิงนะ
อ๋อใช่ใช่
คุณก็เป็นคนยิงไม่ใช่เหรอ
เอ้าก็เวทอยู่ตรงนั้นไงเวทอยู่ตรงที่ LK
เอา
คุณแต่
จบหรือเปล่า
เอาตามที่พี่ก๊อฟ
คุณต้องระวังนะ
ตามที่พี่ก๊อฟ
ไม่
พี่ก๊อฟเลยพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟว่าเนี่ยพี่ก๊อฟ
ตัดใจแล้ว
คือสำหรับพี่อ่ะพี่ว่ามัน ถามว่าก่อนยิงไม่ดูหรอหรืออะไรต่างๆนานามันเป็นไปได้ทั้งหมดเว้ยมันแบบมันนิดนึงอ่ะแต่แค่ว่าสำหรับพี่นะคือตรงนั้นมันมีเหตุอ่ะมันมีเหตุที่เขาไล่เคสกันมาอยู่แล้วโดยเขาไม่ตั้งใจเขาจะไปยิงคาชุดเพื่อ มันไม่มีเหตุสมควรที่เขาจะไปยิงพวกมึงอ่ะแล้วลูกหลงมาถ้าพี่จะตัดให้เล่นเลยพี่ว่ามันก็แปลกๆว่ะ มันก็แบบมันนิดนึงอ่ะไอ้ชักมึงว่าไงวะ
เอาเป็นเพิ่มใบให้สักหน่อยได้ไหมพี่ให้มากกว่า 50สักหน่อยก็ได้
งั้นเพิ่ม on top เป็นแปดสัก80ก็ได้ครับไม่เอา
เยอะไป
70ก็ได้ครับ
เรื่องลูกหลงมันไม่น่าได้นะพี่ผมว่า
ลูกหลงเว้ยมันแบบมันนิดเดียวนะเว้ยคือที่พี่พูดเนี่ยไม่ใช่หรอกเว้ยคือมันแบบ สำหรับมุมมองพี่นะเว้ยคือเหตุนั้นอ่ะไอ้แค่มันขับรถไปเยอะๆอ่ะแบบไม่รู้ว่ากี่คันแต่พี่เชื่อว่ามันไม่มีใครที่อยากยิงพวกมึงอยู่แล้วอ่ะไม่ตรงใจยิงพวกมึงอยู่แล้วนั้นยิงไปเสร็จขอโทษหรือไม่ขอโทษนี่พี่ไม่รู้นะแต่น้องมาบอกขอโทษไปแล้วพี่ว่ามัน
ขอโทษนะพี่ขอโทษเลยไปขอโทษเลย
ไม่น่ามีอะไรมากพอที่มึงต้องมานั่งหนักขนาดนี้ปะสำหรับพี่นะไปนึงนะพี่ขอดูแป๊บนึง ดูไอ้นี่มันนึง ไอ้มนเหตุนึง
มีคลิปป่ะ
ต่อ คือมันก็ยังติดใจเหรอวะถามจริงมันเรื่องนี้เองนะเว้ยไอ้เหี้ยมันไล่เคสมาคือถ้ามันไม่มีเหตุมันไม่มีอะไรเลยตรงนั้นพี่ก็จะให้แบบให้อยู่นะเพราะว่ามึงยิงแบบมันไม่มีใครเลยตรงนั้นอะอารมณ์เหมือนแบบมึง
ติด
อยู่คาสิโนแล้วแบบมีคนเอาเคสเข้ามาในคาสิโนแล้วมีคนโดนยิงนัดสองนัดอะแบบนัดหนึ่งแบบตรงนั้นมันนัวๆเยอะๆอะพี่ว่ามันนิดเดียวเองว่ะสำหรับพี่นะ
นะครับพี่ถามว่าผมติดไหมผมติดครับพี่ผมติด
มันจะเป็นช่องโหว่ไหมล่ะพี่ก๊อฟใช่อย่างเงี้ยแบบ
ไม่ต้องครับจริงผมติด
แหลม
คือพี่
ครับเอาง่ายๆเลยผมติด
เข้าใจว่ามันแบบว่าสมมติว่าไอ้ที่กูไล่เคสมากูเห็น แวะไปยิงหน่อยเถอะวะอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
ใช่มันจะเป็นช่องโหว่พี่
แต่นั่นแหละพี่ก๊อฟผมเลยบอกว่าผมติดไงผมติด
ผมไม่รู้หรอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจอ่ะ
แต่ไม่ใจพี่อันนี้พี่กำลังคิดตรงนั้นแหละ
ช่างยังไงอ่ะ
ผมจะโดนยิงฟรีเหรอครับพี่กอบ
ก็อาจจะตั้งใจก็ได้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะ
โคบี้มีภาพตรงนั้นป่าวะเหตุการณ์ที่มึงโดนยิงนะตรงนั้นพี่อยากเห็นอะ
สี่เอางี้นะพี่ฟังผมนะผมยืนจกสายไฟอยู่ใช่ปะเขาขี่มาจากอีกมุมนึงเลยคนละทางเลยแล้วเขาก็ชนกันแล้วหยุดก็มาชนผมแล้วก็ยิงผมอันนี้ผมยืนอยู่ข้างล่างเหรอ ใส่สูตรก็ใส่สูตร LK ตอนนั้นแลมโบก็ประมูล LK
ไม่คือตอนเนี้ยพี่ยังไม่เห็นอันนี้ในภาพในหัวพี่พี่เล่าภาพในหัวพี่ฟังนะอารมณ์แบบสมมติว่าตรงกีวีเป็นตรงกีวีเป็นตู้ไฟแล้วกัน
ไม่บอกพี่ว่ามีภาพหรือไม่มีภาพ
พี่ยืนตกอยู่ตรงกีวีไว้แล้วมีเคสเวทเคสแล้วมันเฮดอะมาอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยข้างๆกูเนี่ยตรงไหนก็ได้รอบๆกูเนี่ยนึกออกป่ะแบบข้างๆกูเลยอะ
ไม่ต้องอธิบายพี่บอก ติด
กูคิดภาพเป็นอย่างนั้นอะ
มี
ใช่ปะตรงกันปะ
คือ
ภาพ
ใช่ใช่ก็คือศพมันอยู่ศพอยู่ใกล้ๆกับจุดที่จกกับพี่เข้าใจป่ะพี่ก๊อฟ
ใกล้ขนาดไหนอะใกล้ความหมายพี่คือใกล้แบบตรงไอ้หมู่เลยนะเว้ยคำว่าใกล้เนี่ย
ก็ประมาณระยะประมาณนี้แหละพี่ประมาณที่พี่ถือเนี่ยประมาณนี้เลย
เนี่ย
ก็คือมันใกล้อะพี่
ก็คือ
เข้าใจป่ะคือไอ
ตัวพี่อยู่นี่ตัวศพอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่คือพี่เข้าใจป่ะคือมันประมาณนั้นไงคือผมเลยงงไงว่าพวกผมจะไปตั้งใจเพื่อสุดท้ายน้องผมมันขอโทษเลยมันไม่ได้ยิงแบบว่าเบิ้ลสองนัดนะพี่มันนัดเดียวมันก็ขอโทษเลยนะพี่
อ๋อ
พี่กอบแต่มันพลาดยิงคนอย่างนี้มันยิงโดนผมไง
เพราะว่าเวทมันอุ้มสวนไง
ก็เรื่องนี้เหมือนผมที่ผมพลาดยิง
สี่
MK อะ
สี่ศูนย์ก็มันก็บ่งคันแล้วนะพี่
แต่อันนี้คือพวกผมมี story กันไง
นึงพี่ขอคิดก่อน
ไม่ต้องพูดแล้วให้พี่ก๊อฟตัดสินใจเลยก็ได้ บอก
คือพี่อะเชื่อมึงนะเว้ยดำหมายถึงว่าแต่ทีเนี้ยมันมีเอะในใจอยู่แบบอย่างหนึ่งว่า ในกรณีถ้าแบบเนี้ยถ้ากูบอกว่ามันจะเคส by เคสทุกเคสได้จริงเหรอวะ พี่นึก
ถ้าเกิดเรื่องนี้หลุดจริงๆมันก็หลายเรื่องมันก็ต้องหลุดนะพี่เพราะว่า
ใช่ใช่นั่นแหละพี่กำลังคิดถึงความสมเหตุสมผลด้วยว่าความเป็นจริงอ่ะคือตอนนี้สถานการณ์ณตรงหน้าพี่ไม่ได้เห็นกับตาเว้ยว่ารูป องค์ประกอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นณตรงนั้นอ่ะมันมีอะไรบ้างถูกไหมพี่นึกภาพจากที่พวกเราเล่ามันก็ได้ประมาณนั้นพี่เลยบอกว่าถ้าแบบมันยิงพลาดโดยที่มีศพอยู่ตรงเนี้ยมัน ไอ้ที่มันถามว่าเกิดโอกาสไหมมันก็มี
ระยะมันก็ประมาณเนี่ยหนึ่งแขนชี้เนี่ยพี่ประมาณนี้
พี่ครับถ้าสมมติว่าในสถานการณ์นั้นอ่ะเหมือนเราวางเป้าไว้ที่ล้อใช่ไหมพี่ แล้วแบบว่าเราโดนบัมจากข้างหลังอ่ะเป้ามันก็จะเคลื่อนนะพี่เก็ต
พี่นึกออกพี่นึกภาพออกพี่เลยบอกมองว่าอุบัติเหตุไงแต่ทีเนี้ยปัญหาเนี่ยคือทาง LK เขาไม่พอใจเว้ยตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นเขาไม่พอใจว่ามึงยิงกูนู่นนั่นนี่โดยที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ทีนี้มันก็แย้งมาว่าถ้าหาก แบบกรณีเฮี้ยแล้วกันสมมติว่าพี่ไม่ชอบขี้หน้า LK อย่างเงี้ยแต่พี่กำลังไล่ดับเบิลเฮดอยู่เห็น LK ทำครัวอยู่พี่แบบเฮ้ยนิดหน่อยไว้ดำเนินหน่อยปั้งยิงไปแล้วโทษทีครับพอดีผมไล่เคสอยู่มันก็เป็นไปได้ไงนึกออกปะแต่ทีเนี้ยพี่เลยบอกว่าลูก องค์ประกอบตรงนั้นอ่ะถ้าเป็นเคส by เคสอ่ะ มันก็ต้องมานั่งถามแบบละเอียดทั้งหมดอะว่าเกิดอะไรขึ้นคงปล่อยเหตุการณ์เดียวกันไม่ได้
มันแค่หนึ่งไงพี่นะพี่ก๊อฟเข้าใจว่ามัน1 เม็ดอะถ้าเกิดมันมี2 เม็ดอันนี้คือผมแบบว่าพูดอยู่แต่คือมัน1 เม็ดแล้วก็คือขอโทษเลยแล้วศพมันไม่ได้แบบว่าห่างกันแบบว่าระยะเวลาที่เนี่ยไม่ได้ห่างกันแบบที่ตัวผมกับพี่ชักอะคือมัน1 แขนนะพี่เนี่ย1 แขน1ชี้เนี่ย
อ๋อนิดเดียวเลยนะ
ใช่มันนิดเดียวถึงพูดพี่กับพี่ไงว่ามันนิดเดียวอะมันก็ต้องโดนได้อยู่หรือเปล่า
ว่า
ผมมีข้อเสนอดีๆแล้ว
พูดมา
จ่าย 10M ครับเรื่องที่2จบ
ไม่จ่ายเลยครับ
ไม่จ่ายก็ตัดต่ำแล้วเรียบร้อยไป
ใช่ครับมันสองเรื่อง
มันจะร้อยไปได้ไงครับมัน50 5M นะ
ก็สองเรื่อง
ไม่สองเรื่องไงครับ
พี่กอมครับพี่
พี่ก๊อฟเรื่องสองซื้อติดแล้วเหรอครับพี่ถึง
ยังว่าไงครับพี่
ครับพี่ชาย
คือ ที่ตอนนะครับผมยืนจออยู่ใช่ไหมเขาไล่มาเขาก็น่าจะรู้แหละว่าเขาไล่แค่คันเดียวผมยืนอยู่ตั้งนานแล้วนะเขาก็ยิงพลาดโดนผมไอ้ถ้าบอกระยะแขนนี้มันจะตั้งใจยิงคนไปเลยเหรอครับขนาดนั้น
มันอยู่ก็ผมบอกว่ามันอยู่ใกล้ไงครับมันก็เลยไปโดนได้แล้วมันก็น้องผมมันก็ขอโทษมันไม่ใช่มันไม่ขอโทษสักหน่อยถูกปะล่ะ
นี่ก็เหมือนโดนเปิดแบบโดนตบหน้าเลยเปล่าแล้วบอกขอโทษ
ตบหน้าตรงไหนล่ะครับ
เนี่ยครับผม
ยิงฟรีไม่เป็นไรหรอ
10M กับตัดต่ำครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันอีก เรื่องที่สองอ่ะ
50 ใบ 5M เด่นครับ นี่ตัดต่ำไงเรื่องที่สองพี่ก๊อฟยังไม่ได้บอกว่าซื้อติดเลยนะครับ
พี่อยากคิดกันมึงยังเถียงกันเงียบก่อนนึงกูกำลังหา
พี่ชายครับ
กูกำลังหารายละเอียดให้มัน
ก็คือในมุมเขาก็คือเขาบอกไม่ตั้งใจแต่มุมผมคือจงใจ
ใช่
มันมีแค่นี้เลยอ่ะสองทางเนี้ย
กูแค่กำลังชั่งน้ำหนักว่ากูต้องตัดสินยังไงให้มันเกิดเป็นมาตรฐานที่ว่าหลังจากนี้จะไม่มีใครมานั่งลำกูเรื่องที่ว่าทำไม เคสคล้ายๆกันทำไมตัดใจเหมือนกันเว้ยกูกำลังหามาตรฐานที่เกิดขึ้นอยู่ ถ้าทำไงให้มันรู้สึกว่า
พี่เห็นโดนลำทุกวันนะพี่ก๊อฟเว้ย
อะไรนะ
มันไม่มีใครแบบเขาเรียกถูกใจหรอกมันก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งไงเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่มันต้องมีมาตรฐานดิเฮียมันต้องแบบมันถึงว่ากูกำลังหาวิธีตอบคำถามพวกมึงอยู่ว่าทำไมกูถึงให้และไม่ให้เข้าใจปะ กูไม่บอกให้หรือไม่ให้กูกำลังหาคำตอบในใจอยู่ว่าจะตอบแบบไหนให้มันรู้สึกว่ามันคือมาตรฐานที่กูคิดว่ามันเนี่ยแหละตามนี้แล้วถ้า feedback เกิดอะไรขึ้นกูรับได้ทั้งหมดอ่ะเพราะกูเป็นคนพูดกับปากกูเองไงนึกออกไหมแค่ชั่งน้ำหนักไว้ว่าเหตุการณ์แบบที่ไอ้กิมก็พูดก็ถูกเหตุการณ์อย่างไอ้ดำพูดก็ถูกว่าเป็นอุบัติเหตุซึ่งทั้งคู่มันมีเหตุผลรองรับทั้งคู่อ่ะนึกออกปะ
ครับพี่ก๊อฟครับผม
tier หนึ่งขั้นต่ำ50ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะคือเลขแบบอ่ะพี่ได้คำตอบแล้วอ่ะทีนี้คุยกันต่อเลยสรุปจะให้พี่ฟันหรือจะไงพี่ได้คำตอบแล้ว
ฟันนะครับมันไม่ลงตัวทั้งคู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตองคิงว่าไง
อ่ะมันพี่เอาตามนี้นะพี่ให้65ใบนะครับให้แค่นี้
ไอ้วินนี่ด่าแน่
เป็น1 ใน 4
คือผมเรื่องนี้มันได้เหรอพี่
คือเรื่องนี้มันแบบนี้ไว้ในมุมพี่นะคือจริงอย่างที่มึงพูดไว้ว่ามันอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ถูกปะ ทีเนี้ยแต่อุบัติเหตุเนี่ยมึงต้องยอมรับอย่างหนึ่งไว้ว่าถ้าเป็นมึงที่เป็นคนโดนยิงอ่ะแล้วมึงเป็นโดนแก๊งที่เล็กกว่าอันนี้พูดแบบต่อหน้าเลย
เข้าใจพี่ครับแต่ว่าสุดท้ายอ่ะอันนี้ผมพูดนะที่จำตอนที่ผมมาซื้อเรื่องช่วง L2 ได้ไหมพี่
อ่าฮะ
ผมก็พลาดเหมือนกันแต่สุดท้ายไอ้เรื่องที่แบบว่าลั่นผ่านกระสุนเพราะตอนนั้น L2 มี story กับใครนะไทเวนดี้จีป่ะแล้วสภาก็ไม่ได้ให้เล่นนะพี่จำไม่ได้หรอสภาบอกว่ามันไม่ได้เป็นการตั้งใจเพราะมันนับเป็นลั่นอะที่พี่บอกว่าจากการที่แบบว่าโดนพวกนี้เพราะมันเป็นหนึ่งนัดเองนะพี่มันไม่ใช่เป็นการเบิ้ลสองนัดนะพี่มันคือหนึ่ง
ไม่อันนั้นอ่ะพี่อ่ะพูดตรงนะเว้ยเหตุการณ์ที่มึงพูดอ่ะกูจำไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งที่มาคุยอ่ะมันมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันไปหมดเลยเว้ยคือรอบเนี้ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าปลาใหญ่มันกินปลาเล็กกันเว้ยแล้วถ้าฝั่งเขาไม่ได้ติดใจอะไรอ่ะมันมองผ่านได้เว้ยพี่เองก็มองเหตุการณ์อย่างเนี้ยว่าถ้าสมมุติว่าพี่แบบสักนิดนึงอ่ะสักนิดนึงอ่ะแบบกูขอแวะไปยิงสักหน่อยนึงอ่ะแต่ หัวข้อเนี้ยมันไม่ใช่มึงอยู่แล้วเว้ยแต่มึงอย่าลืมว่าคนโดนอ่ะอย่างที่พี่ยกตัวอย่างมือดำว่าถ้าเป็นแก๊งเล็กกว่ามึงอ่ะอ้อยเข้าปากแล้วมึงแดกปะไงก็แดก
ครับผมเข้าใจไม่พี่ก๊อฟแล้วพี่ก๊อฟแล้วหมายถึงอันนี้คือมันเป็นกรณี story พวกผมเล่น story กันอยู่อะแล้วถ้าเกิดหลักฐานเนี่ยพี่ให้หลักฐานแบบไหนได้บ้างนี่คือพวกผมเล่น story กันนะพี่
F2 ดิใช้ได้ดิก็กูเลยบอกไงว่าตอนนี้กูฟังแต่ปากอย่างเดียวแล้วกูคิดเอาแล้วเหมือนที่บอกว่าเหตุผลของพี่มันมี2 way เว้ยว่ากูเชื่อมึงมึงไม่โกหกแน่นอนมึงไม่มีเหตุผลมากพอที่จะไปยิง LK เว้ย แต่พี่ก็มองว่ามันก็อาจจะมีนิดนึงที่ ถ้ากูปล่อยโดยที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วคราวหลังมีเรื่องเหตุนี้มาแล้วทำไมถามว่าทำไมตอนนั้นโดนนัดหนึ่งพี่ไม่ให้เขาเล่นน่ะนึกออกปะเขามันเป็นคำถามตรงนี้ที่พี่ตั้งว่านั้นอย่างน้อยมันต้องรับผิดชอบ
ตามมาเลยครับพี่
มันต้องรับผิดชอบหน่อยนึงอ่ะพี่ก็เลยให้แค่1 ใน 4 1 ใน 4ของยอดโอเคตามนี้65ใบครับ เดิมพันพี่ตีไป 5M เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนต่าง6 6ไอ้ส่วนต่างไอ้เท่าไหร่นะอีก15ใบพี่ออกเองอีก 1.5 พี่ออกเอง
โอเคครับพี่
ใช่ป่าวะมันเท่าไหร่วะกี่พี่
1.5 ล้านพี่
เดี๋ยว1.5 ล้านพี่ออกเอง
ได้ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ตามนี้
ไม่มีอะไรนะครับ limit ไม่ปลดสักอย่างเลยครับพี่
limit ไม่ปลดสักอย่างทีนี้ วันนี้เลยไม่มี fight ครับไม่บังคับ fight ไม่บังคับ on เจอกันอีกทีรอบหน้าแต่พี่ประกาศครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ได้ครับพี่ตามมาเลยครับพี่
โอเคครับตามนี้
ขอบคุณครับพี่กอง
ขอบคุณครับ
ครับ
ประกาศเลย65
แอดดำแม่งดินแถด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 เลย
สี่ห้าอ่ะ
เอาสาระไหม
บ้างวะเป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะ
คุยให้ละ65ใบ
ไม่อย่างน้อยเขาก็เพิ่มให้หน่อยนึงได้อยู่
มันร้องไห้ยัง
ละนะกูไม่โดนยิง
จริงๆไม่ได้อยากร้อยไม่ได้อยากได้100ใบหรอกขี้เกียจอุ้มมีสัตว์เยอะเกิน
มันร้องไห้อย่างวะ
พอแหละเว้ย
ไอ้เหี้ยดำดิ้น
เกมที่นี่มันต้องเหลี่ยม
แม่งดิ้นแถดแถดแล้วไอ้เหี้ยแม่งแวดแวดแวดเลย เห็นเด็กไม่ได้ดั่งใจแล้วกูชอบอะอะไรเงี้ย
เฮ้ยคุยจบแล้วเหรอวะยังไม่ได้คุยเลยเอ้า ยังไม่ได้คุยเลย
นายมึงไปจ่ายเขาก่อนเลยมึงไปรับปากอะไรเขาไว้อะ